สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนะครับ จังหวัดอุดรธานี ท่านจะเห็นว่าที่อยู่ด้านหลังของผมนั้น โอ้โหเป็นเจดีย์ที่สวยงามมากเลยนะครับ ที่อยู่ใน วัดบ้านตาดของหลวงตามหาบัวนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้ให้เรา เข้าไป กราบไหว้หรือว่าเข้าไปชม เจดีย์นะครับอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอยู่ตอนนี้ ผมก็เลยต้องมาถ่ายให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเขาเปิดให้เราได้รับชมเมื่อไหร่แล้วผมจะมาถ่ายทำให้ได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรม วิสุทธิมงคลนะครับหรือหลวงตามหาบัว ที่ได้จัดสร้างนะครับ จากการร่วม กันกับฝ่ายต่างๆนะครับกับเหล่าศิษยานุศิษย์ ซึ่งมีพิธีวางศิลาฤกษ์ไป ในตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาแล้วนะครับ เพื่อ ระลึกถึงคุณงามความดี ที่หลวงตามหาบัวนะครับที่ทำ ไว้นะครับอย่างมหาศาลและก็ยิ่งใหญ่มากเลยนะครับที่ ตอนที่หลวงตามหาบัวได้ทำไว้นั้นนะครับ ตลอดชีวิตสมณเพศ ที่เป็นที่มาของการร่วมแรงร่วมใจในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์
พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวนะครับ ในวัดเกษรศีลคุณนะครับ หรือวัดบ้านตาด อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ซึ่งได้สร้างบนพื้นที่นะครับทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดไร่สามงานสิบเจ็ดตารางวานะครับ
ครับส่วนทางเดินตรงนี้นะครับจาก อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวนะครับสามารถที่จะเดินไปยัง จุดที่เป็นสถานที่ พระราชทานเพลิง สรีระของหลวงตามหาบัวนะครับ ที่เรามองเห็นสามารถที่จะเดิน เชื่อมต่อกันได้เลยนะครับตรงทางเดินนี้กว้างมาก นี่ครับ อยู่ตรงบริเวณนี้เป็นจุด ที่เป็นทางเดินนี้ กับที่ปลูกต้นไม้อยู่ด้านสองข้างเลยนะครับสวยงามจริงๆเลย ที่อยู่ในวัดวัดป่าบ้านตาดนะครับ ครับแต่ก่อนก็จะเป็นสะพาน ข้ามคลองน้ำอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสะพานเหล็ก ปูด้วยแผ่นไม้นะครับ แต่ตอนนี้สะพานเหล็กก็ใช้งานมานานหลายปีแล้ว ส่วน ถนนตรง ทางเดินตรงนี้นะครับก็จะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะครับระหว่าง อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคลนะครับ หรือหลวงตามหาบัว กับ สถานที่พระราชทานเพลิงสรีระของหลวงตามหาบัวนั้นนะครับ อยู่ตรงบริเวณนี้ ครับอยู่ตรงบริเวณเมนนี้นะครับก็จะมี จุดที่ให้เราได้กราบนมัสการนะครับ ครับสำหรับอัฐิอังคารของหลวงตามหาบัวนะครับ ทางคณะสงฆ์นำไปบรรจุในหีบเหล็กแล้วล็อกด้วยกุญแจ แปดดอกก่อนทำการจัดแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกเป็นการจัดสรร อัฐิอังคารที่สมบูรณ์และสวยที่สุด บรรจุ ไว้ในพระอบทองคำหนักหนึ่งกิโลกรัม เพื่อนำไปบรรจุในเจดีย์พระธรรม วิสุทธิมงคลที่จัดสร้างขึ้น มานั้นนะครับ ให้ ญาติธรรมได้กราบสักการะบูชารำลึกถึงพระคุณ อีกส่วนที่เหลือแบ่งมอบให้กับวัดต่างๆนะครับ ทั่วประเทศ ที่พระลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวไปปกครอง หรือ วัดป่าที่ท่านเคยไปตั้งกองทุนผ้าป่าทองคำช่วยชาติไว้นะครับ หลวงตามหาบัวได้ชื่อว่าเป็นพระนักปฏิบัติวิปัสสนา กรรมัฏฐาน นิกายเถรวาทคณะธรรมยุทธ ผู้มี ปฏิปทาที่มั่นคงแน่วแน่เด็ดขาดและจริงจัง ทั้งยังมีบทบาทในการเผยแผ่พระธรรม เผยแผ่ ธรรมะแก่สังคมอย่างกว้างขวาง และช่วยเหลือสังคมในภาพกว้างมาตลอด ซึ่งคล้ายคลึงกับพระอาจารย์พระครูวินัยทร หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่หลวงตามหาบัวฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆนี่โหสวยงามจริงๆเลยนะครับ อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์หลวงตามหาบัวนั้นนะครับ ประกอบไปด้วย พระเจดีย์พระวิหาร นะครับ โดยเฉพาะพระเจดีย์นั้นมี ฉัตรทองนะครับที่โดดเด่นเป็นสง่ามากเลยนะครับ ที่สวยสดงดงามทรงคุณค่าจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ครับตรงนี้ก็เป็นอาคารแสดงพิพิธภัณฑ์ อัฐบริขารของหลวงตามหาบัวนะครับ ยานสัมปันโนตอนนี้ก็ปิดให้บริการอยู่นะครับ ปิดบริการชั่วคราวอยู่นะครับ เขาก็มีป้าย ตั้งไว้นะครับ เพื่อปิดไว้ชั่วคราวนะครับ นี่ครับตัวอาคารเราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ เป็น อาคารที่แสดงพิพิธภัณฑ์นะครับ อัฐบริขารของหลวงตามหาบัว ตรงนี้เป็นรูปช้างต้นข่อยดัดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ แต่ว่าดูรูปร่างแล้วก็ลักษณะคล้ายช้างเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นว่าด้านขวานั้นก็ได้เป็นส่วนที่เป็นหางนะครับ ด้านหน้าก็ยังมีลักษณะอยู่เป็นรูปช้างอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าได้ตัดแต่งแล้วคงจะสวยงาม เช่นกันนะครับ นี่ครับส่วนด้านข้าง นะครับจากที่เราดูตอนแรกนะครับที่ผมหันหน้าเข้าหา พระเจดีย์นะครับถ้าเกิดว่าเรามาทางด้านซ้ายมือเราก็จะมองเห็น ด้านซ้ายมืออย่างสวยงามอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับพระเจดีย์กับพระวิหาร สวยงามมากเลยนะครับโดยเฉพาะ ฉัตร ทองคำนะครับที่อยู่ บนสุดของพระวิหารนั้นโอ้โห ที่อยู่ตรงพระเจดีย์นั้นนะครับโอ้สวยงามมากเลยนะครับสระน้ำนะครับที่จะขุดนี่เป็นน้ำล้อมรอบนะครับ ตอนนี้ก็ มีน้ำขังล้อมรอบ อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวนะครับ
สระน้ำบริเวณรอบๆของ พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์นะครับเขาก็ยัง ขุดแล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินการ อย่างต่อเนื่องนะครับ สวยงามมากเลยที่ อยู่ในมุมนี้นะครับ เราสามารถที่จะมองเห็น พิพิธภัณฑ์ ธรรมเจดีย์ที่อยู่ด้านหลังนั้นสวยงามมากเลยนะครับ
อาคารพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตามหาบัว อยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี พาไปดูทางด้านขวามือนะครับ ถ้าดูทางด้านอีกด้านหนึ่งนะครับด้านขวามือนะครับ เราก็จะมองเห็น พระเจดีย์กับพระวิหาร ก็เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่อยู่ทางด้านนี้ ตอนนี้สระน้ำก็มีน้ำ โหเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้สวยงามจริงๆครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้เรายัง ไม่สามารถที่จะเข้าไปชมด้านในได้นะครับ ก็ต้องรอให้ สร้างเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับเปิดให้ชมเมื่อไหร่แล้วถ้ามีโอกาสจะได้มาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ด้านในนั้นมีพิพิธภัณฑ์ ที่จะจัดแสดง อัฐบริขารของหลวงตามหาบัวหรือว่าจะเป็นหนังสือ สมุด ต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับหลวงตามหาบัวประวัติหลวงตามหาบัวนะครับ ที่จะได้ไว้ให้เราได้ศึกษานะครับนี่ครับพระเจดีย์กับพระวิหาร สวยงามมากเลยนะครับโดยเฉพาะ ฉัตร ทองคำนะครับที่อยู่ บนสุดของพระวิหารนั้นโอ้โห ที่อยู่ตรงพระเจดีย์นั้นนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็สามารถที่จะ เข้ามากราบนมัสการ แล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์อยู่ในวัดบ้านตราด ในตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้เลยนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับที่ผมพามาชม สถานที่ก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ของหลวงตามหาบัวนะครับ ซึ่งยังไม่ได้เปิดให้เราเข้าไปชมนะครับ เนื่องจากว่าเขายังอยู่ในช่วงในระหว่างก่อสร้างอยู่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมในคลิปนี้ อย่าลืมฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ